สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพามาเที่ยวในงาน Thailand International Dog Show นะครับ วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 ฮ9 ฮ10 เมืองทองธานีนะฮะวันนี้พามาดูบูธของ Happy Dog Happy Cat มาดูกันว่าวันนี้มีสินค้าจัดโปรโมชั่นอะไร มาพบกับน้องแหม่มได้เลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มีโปรโมชั่นของ Happy Dog และ Happy Cat นะครับ
วันนี้วันแรกหรือเปล่าครับคุณแหม่ม
เรา วันนี้วันแรกครับผมมีจนถึงตั้งแต่
อ๋อเหรอฮะ
10 โมงถึง 2 ทุ่มครับผม
10 โมงถึง 2 ทุ่มนะ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเควันนี้โปรโมชั่นมาจัดอะไรให้กับลูกค้าบ้างวันนี้
วันนี้โปรโมชั่นแบบเต็ม steam เลยนะครับผม ก็ถ้าเป็นน้องแมวนะครับผมขนาด 500 กรัมนะครับเป็นของคำว่ามินคัต
500 กรัม อ่าฮะ
นะครับ เป็นมินคัตนะครับ ซื้อ 2 ถุงแถม 1 ถุง
2 แถม 1 มูลค่าถุงเท่าไหร่ฮะอันนี้
ใช่ครับ อยู่ที่ 129 บาท
โอ้โห129 บาทได้3ถุงเลย
ใช่ครับผมนะครับ แล้วก็จะมีไซส์ 1.5 นะครับ ในราคา 279 บาท ซื้อ 1 แถม 1 แต่ของแถมเป็น 500 กรัม
โอ้โหแถม500 กรัมนะฮะอ๋อโอเค
ใช่ครับ แล้วก็ 4 กิโลในราคา 649 นะครับ ซื้อ 1 แถม 1.5 1 ถุง
อ๋อแถมวันนี้คือแถมทั้งหมดเลย
ครับ แถมอย่างเดียวครับ
จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าอย่างเดียว
รอบนี้แถมล้วนๆครับผมแล้วก็ขนาด
อ๋อ
10 กิโลในราคา 1,499 หรือ 1,599 ซื้อ
ฮะ
1 กระสอบแถม 1.5 2 ถุงครับ
แถมทั้งบูธ
แถมทั้งบูธครับ วันนี้ Happy Dog Happy Cat ขนมาแถมและขนมาแจกอย่างเดียวครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ
ตัวไหนอีกฮะ
Supreme เป็นน้องหมานะครับเป็นน้องหมา
ฮะไหนพามาดูหน่อยครับ Supreme ตัวไหนฮะ
ถ้าเป็นน้องหมาจะเป็นด้านนู้นครับผม
อ๋อโอเคทางนี้นะฮะ
ถ้าเป็นน้องหมาจะเป็นด้านนี้นะครับผม
อ๋อเป็น Supreme ทางด้านนี้แหละครับ
ใช่ เดี๋ยวโป
<laughs>
นะครับ ถ้าเป็นน้องหมานะครับผม
โอเคจ้ะ
ถ้าเป็นไซส์นี้ซื้อ2ถุงแถม1ถุง
2 แถม 1เลย
ใช่ครับผม
แล้ว รสอะไรก็ได้เหรอฮะ
ใช่ครับ ก็คือถ้าเป็นสูตรลูกนะครับ
สูตรใดก็ได้
สูตรลูกก็จะแถมสูตรลูกนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวไอร์แลนด์กับทอสคาน่าสามารถค้ากันได้
อ๋อครับ อ๋อค้ากันได้อ๋อโอเค
ครับผมถ้าเป็นแอฟริกาก็คือสูตรเดียว
ไม่เป็นการไปสูตรเดียวอ๋อครับ
ครับผม แล้วก็ถ้าเป็นไซส์1กิโลนะครับ ซื้อ2ถุงแถม1ถุงขนาดเดียวกันเลย
ขนาดเดียวกันเลย
ใช่ครับอันนี้คุ้มสุดๆ
แล้วสูตรล่ะฮะ
สูตรก็คือ
คะได้ไหม
ถ้าจะเป็น2ตัวนี้คะได้ แต่ถ้าเป็นแอฟริกาคะไม่ได้
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคฮะ
ครับผมแล้วก็ขนาด4กิโลซื้อ1ถุงแถม1กิโลอีก1ถุง
ซื้อ4 กิโลแถม1 กิโล
ถูกต้องครับซื้อ4กิโล1 ถุงแถม 1กิโล1ถุง
โอ้โห ต้องรีบ มีจำกัดไหมฮะ
ไม่มีจำกัดจนกว่าของจะหมดในงานนี้เลยครับ
หมดในงานนี้
หมดในงานนี้เลย
รู้สึกว่าเอามาเยอะนะ
เอามาเยอะครับ เอามาเยอะเอามาเยอะ
<laughs> โอเคดีมาก <laughs> ครับ
แล้วก็ขนาด8กิโล ซื้อ2ถุงแถม 4กิโล1ถุงครับผม
8 กิโล 8 กิโล8 กิโล
8 กิโลจะเป็นตัวนี้ครับ
แถม ตัวไหนฮะ
ตัวนี้ครับ
อ๋อเป็นตัวนี้เลยนะ
ใช่ครับ 8กิโลจะเป็นตัวนี้
โห
ซื้อ
ไซส์นี้เลยสิไหมคุณแหม่มอ๋อนี่สิอันนี้คือตัวแถม
อันนี้แถม ใช่ครับซื้อ 2ถุง
ซื้อไซส์นี้ 2ถุงแถมตัวนี้เลยโอ้โหเยี่ยมมากเลยฮะอย่างนี้
แถมตัวนี้1 ถุง ครับผมแต่ถ้าเป็นไซส์กระสอบครับผม
ฮะไซส์กระสอบเป็นไงบ้างโปรโมชั่น
ถ้าเป็นไซส์กระสอบ 12 กิโล ครับ 12 กิโลเนี่ยซื้อ 2 กระสอบ แถม 4 กิโล 1 ถุงเป็นหมาใหญ่
ซื้ออันนี้ก็แถมนะเหมือนกัน
ใช่ครับผมแถมได้เหมือนกัน
อ๋อโอ้โหวันนี้แถมทั้งงาน
ใช่ครับวันนี้แถมทั้งงานใช่
แถมทั้งงานเลย
อันนี้ถ้าลูกค้านะครับ กดไลค์กดแชร์ สามารถรับ tester ได้ฟรีเลย
กดไลค์กดแชร์
ใช่ครับ
ในเพจเรา
ในเพจเราครับ
ได้มารับที่นี่ได้เลย
มารับที่นี่ได้เลยครับ
อ๋อโอเคมีจำกัดไหมฮะอันนี้
ครับ ไม่ครับ จนกว่าของจะหมดเหมือนกันครับ
มาเลยนะครับได้เลยได้เลยได้เลย
ใช่มีหลายตัวนะครับ มีหลายตัว มีตัวนี้ด้วย
มันเป็นอาหารทดลองเหรอฮะ
ใช่ครับ เป็นอาหาร tester ก็อาหารทดลองให้น้องหมาไปชิมก่อนว่า เอ้ย อร่อยไหม
ชอบไหม
เนื้อเป็ดเป็นยังไง เนื้อนกกระจอกเทศเป็นยังไง ถ้าน้องชอบก็มาที่ในงานได้เลยครับผม
อ๋อ อ๋อโอ้โหวันนี้ทั้งแจกทั้งแถมมีตัว test ให้ด้วย
ครับผม ใช่ครับ
คุ้มจริงๆ
คุ้มครับ แล้วก็มีถ้วยตวงให้ด้วยครับผม
ตัวอ๋อนี่คือให้แถมไปเลย
ถ้วยตวง แถมไปเลยครับผม
อ๋อโอเคงานมีตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับคุณแหม่ม
วันที่ 5 ถึงวันที่ 8
5 ถึง 8
เวลา
9 โมงถึง 3 ทุ่มเลยครับ
อ๋อเท่ากับว่าอาทิตย์นี้สุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ ถ้าเป็นวันอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้าย
เพราะนั้นต้องรีบนะครับถ้าสินค้าเราไม่หมดนะครับแต่ว่ากลัวงานจะหมดซะก่อนนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคงั้นวันนี้ไม่มีอะไรคุณแหม่มขอบคุณมากๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ